สวัสดีครับ คลิปนี้ครูก็จะมาแนะนำการทำใบงานของกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีนะครับในส่วนของวิชาวิทยาศาสตร์ เราก็ได้ขึ้นเรื่องใหม่มาเป็นหน่วยที่2นะครับ หน่วยที่2ก็คือหน่วยของส่วนต่างๆของพืชครับ เรื่องแรกที่จะเรียนในส่วนหน่วยต่างๆของพืชก็คือเรื่องของหน้าที่ของราก ลำต้นและลำต้นนะครับ ซึ่งครูได้ทำคลิปออกมา 4 คลิป เพื่อแนะนำการทำ ใบงานของนักเรียน ให้นักเรียนศึกษาคลิปที่ครู ได้ตัดต่อมาให้นะครับ ถ้านักเรียนศึกษาตั้งแต่ต้นจนจบ นักเรียนจะสามารถทำใบงานได้อย่างแน่นอนนะครับ คลิปที่ครูนำมาก็จะนำมาจากเว็บไซต์ของ DLTV ซึ่ง มีสื่อเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ถ้าใครอยากดูเวอร์ชันเต็มๆนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของ dltv.ac.th นะครับ ในคลิปนี้นะครับ คุณครูต้นทาง ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูสุดารัตน์ศรีแก้ว และก็คุณครูธัญลักษณ์สิริแข็งนะครับ ที่เป็นครูต้นทาง มาแนะนำ และก็ทดลองให้นักเรียนได้ดูนะครับ ขอให้นักเรียน ตั้งใจดูแล้วก็นำไปทำใบงานด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูปลายทางทุกๆท่าน และสวัสดีนักเรียนปลายทางที่น่ารักทุกๆคนค่ะ วันนี้พบกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พบกับคุณครูสุดารัตน์ศรีแก้ว หรือว่าคุณครูจินค่ะ
และคุณครูธัญลักษณ์สิริแข็ง หรือคุณครูตาลค่ะ นักเรียนคะวันนี้เราจะได้เรียนรู้เรื่องใหม่แล้วนะคะ เป็นเรื่องหน้าที่ของรากและลำต้นค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะเป็นครั้งที่หนึ่งของเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ คุณครูมีรูปมาให้นักเรียนได้สังเกตกันด้วยนะคะ เป็นรูปนี้ค่ะ
รูปอะไรคะนักเรียน
นี่นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ คุณครูตาลค่ะรูปอะไรคะรูปนี้
คุณครูตาลคิดว่า น่าจะเป็นต้น มะเขือเทศหรือเปล่าคะ
แล้วนักเรียนรู้หรือไม่คะว่าต้นมะเขือเทศเนี่ย มีส่วนใดบ้าง และนี่นะคะก็คือคำตอบนะคะที่คุณครูถามไปนะคะว่าต้นมะเขือเทศนั้นมีส่วนประกอบก็คือมีใบมีผลมีดอกมีลำต้นแล้วก็มีรากนะคะ คุณครูมีคำถามถัดไปนะคะคุณครูถามว่านักเรียนลองดูที่รากและลำต้นของมะเขือเทศนะคะว่า นักเรียนคิดว่าเขาทำหน้าที่อะไร ถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปหาคำตอบว่ารากและลำต้นทำหน้าที่อะไรกับกิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้นะคะซึ่งกิจกรรมในวันนี้ค่ะเป็นกิจกรรมที่1ค่ะมีชื่อว่ารากและลำต้นมีหน้าที่อะไรค่ะ
จากจุดประสงค์นะคะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่ของรากและลำต้นค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะใช้วิธีการสังเกตนั่นเองค่ะ คุณครูจินคะเมื่อจบชั่วโมงนี้นักเรียนจะต้องทำอะไรได้คะ
เมื่อนักเรียนได้สังเกตเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากจบชั่วโมงนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำได้ก็คือนักเรียนจะต้องอธิบายได้นะคะว่าหน้าที่ของรากและลำต้นเป็นอย่างไรค่ะ นี่คือจุดประสงค์ของกิจกรรมในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในวันนี้มีอะไรบ้างค่ะมาดูที่อย่างแรกนะคะนั่นก็คือต้นเทียนค่ะเราจะต้องใช้ต้นเทียนในการทำกิจกรรมวันนี้นะคะแล้วก็น้ำสีแดงสีไม้และแว่นขยายค่ะ อุปกรณ์เหล่านี้เด็กๆน่าจะต้องรู้จักกันแล้วแน่ๆเลยใช่ไหมคะ เรารู้จักกับอุปกรณ์ไปแล้วนะคะวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนะคะคุณครูตาลมีมาให้นักเรียนได้ดูค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เรามาดูกันที่วิธีทำได้เลยค่ะ สำหรับวิธีทำในวันนี้นะคะ จะมี2ข้อด้วยกันค่ะ คุณครูจะให้เวลานักเรียนอ่านด้วยตนเองก่อนนะคะ ทั้ง2ข้อเลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาอภิปรายกันว่าวิธีทำแต่ละข้อจะต้องทำอะไรบ้างค่ะ อ่านในใจได้เลยค่ะนักเรียน เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูที่คำถามแรกกันเลยค่ะ นักเรียนคะจากวิธีทำที่อ่านไปเมื่อสักครู่ เราจะต้องใช้ต้นอะไรคะในการศึกษาในวันนี้
คำตอบคือต้นอะไรคะ คำตอบคือต้นเทียนนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
นักเรียนเคยเห็นต้นเทียนไหมคะ คุณครูมีรูปตัวอย่างต้นเทียนมาให้นักเรียนได้สังเกตด้วยนะคะ นักเรียนอาจจะมีปลูกไว้ที่บ้านบ้างนะคะ จะเป็นต้นเล็กๆนะคะแล้วก็จะมีดอกสีสันสวยงามนะคะนี่คือหน้าตาของต้นเทียนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เราจะใช้ต้นเทียนนะคะในการทำกิจกรรมในวันนี้ค่ะนักเรียน
ไปดูที่คำถามต่อไปเลยค่ะคุณครูตาล
คำถามต่อไปนะคะ นักเรียนจะต้องทำอะไรเป็นอันดับแรกคะในวิธีทำข้อที่1ค่ะ
เมื่อนักเรียนนั้นมีต้นเทียนแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องทำอย่างแรกก็คือ นักเรียนจะต้องสังเกตค่ะ สังเกตลักษณะของต้นเทียนนะคะว่าต้นเทียนมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ จากนั้นนักเรียนก็ต้องบันทึกผลโดยการวาดรูปลักษณะภายนอกของรากและลำต้นของต้นเทียนนะคะว่านักเรียนนั้นสังเกตเห็นอะไรบ้างก็วาดลงไปค่ะ ต้องทำอะไรต่อไปคะ
หลังจากที่นักเรียนวาดลักษณะภายนอกของรากและลำต้นของต้นเทียนเรียบร้อยนะคะ นักเรียนจะต้องนำต้นเทียนไปแช่ในน้ำสีแดงเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ แช่ในน้ำสีแดง 30 นาที หลังจากนั้นก็สังเกตค่ะว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ ซึ่งสังเกตเสร็จจะต้องวาดรูปด้วยค่ะว่าลักษณะภายนอกของรากและลำต้นเทียนหลังแช่น้ำแดงเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะสำหรับการบันทึกผลนะคะ เราจะบันทึกลงไปในใบงาน 02 ค่ะ หน้าที่ของรากและลำต้น ซึ่งจะอยู่ในหน้าที่ 40 ค่ะนักเรียน เรามาดูรายละเอียดของการบันทึกกันเลยค่ะ
สำหรับสิ่งที่นักเรียนจะต้องบันทึกนะคะ นักเรียนจะเห็นมีช่อง2ช่องนะคะ ซึ่งช่องแรกเนี่ยจะเป็นช่องต้นเทียนก่อนที่เราจะแช่น้ำสีแดงนะคะ และอีกหนึ่งช่องจะเป็นช่องที่เราจะต้องบันทึกนะคะ ต้นเทียนหลังจากที่แช่น้ำสีแดงแล้วนะคะ นั่นก็คือนักเรียนจะต้องวาดรูปสิ่งที่นักเรียนสังเกตได้ลงไปนั่นเองนะคะที่สำคัญนะคะ นักเรียนก่อนที่จะวาดรูปเนี่ย นักเรียนตรวจสอบให้ดีก่อนนะคะ ว่าช่องที่นักเรียนวาดนั้น เป็นช่องที่เป็นก่อนแช่หรือหลังแช่นะคะ เพื่อไม่ให้การบันทึกผลการทดลองของนักเรียนผิดพลาดนั่นเองค่ะ คุณครูมีคำถามนะคะ มาให้นักเรียนนั้นเนี่ยได้ ลองตอบคำถามกันดูนะคะ ซึ่งคำถามคุณครูถามว่า ถ้าเรานั้นแช่รากของต้นเทียนในน้ำสีแดงเป็นเวลา 30 นาที จะเกิดอะไรขึ้น เพราะเหตุใด เราไปลองคาดคะเนผลกันเลยค่ะ
เรามาดูตัวอย่างการทำกิจกรรมกันค่ะนักเรียนสำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ได้แก่แว่นขยาย ต้นเทียน บีกเกอร์ น้ำสีแดงสำหรับบีกเกอร์นะคะ นักเรียนสามารถใช้เป็นแก้วพลาสติกใส หรือว่าแก้วน้ำที่มีลักษณะใสค่ะแทนได้ตามที่นักเรียนหาได้นะคะ อันดับแรกค่ะ เราจะต้องสังเกตลักษณะของต้นเทียนค่ะ ก่อนที่เราจะไปแช่น้ำแดงใช่ไหมคะข้อที่1ที่เราบอกว่าจะต้องสังเกต ให้นักเรียนนำต้นเทียนที่ตนเองเตรียมมานะคะ ซึ่งต้นเทียนที่เตรียมมาจะต้องมีส่วนของรากลำต้นใบลักษณะแบบนี้ค่ะ เมื่อได้แล้วให้นักเรียนสังเกตทีละส่วนเลยค่ะโดยใช้ แว่นขยายค่ะนักเรียนอันดับแรกเรามาดูที่รากค่ะ ใช้แว่นขยายส่องไปที่บริเวณรากแบบนี้นะคะนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่ารากของต้นเทียนนะคะ มีลักษณะเป็นยังไงเอ่ย เป็นเส้นนะคะสีน้ำตาลนั่นเองค่ะ จำไว้นะคะว่ามีลักษณะแบบนี้ต่อไปเรามาดูที่ลำต้นค่ะ ส่วนของลำต้นค่ะนักเรียนก็ใช้แว่นขยายส่องดูได้เลยค่ะ เห็นเป็นยังไงคะนักเรียน ลำต้นของต้นเทียนจะมีลักษณะกลมแล้วก็มีสีเขียวใสนั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปดูกันที่ใบค่ะ นักเรียนก็เลือกมาสักหนึ่งใบนะคะแล้วก็ใช้แว่นขยาย ส่องดูค่ะเห็นเป็นอย่างไรคะนักเรียน เป็นลักษณะเป็นแผ่นสีเขียวใช่ไหมคะบริเวณขอบใบก็จะเป็นลักษณะเป็นหยักๆค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของต้นเทียนก่อนแช่น้ำแดงค่ะเมื่อนักเรียนสังเกตเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้ วาดลงไปในใบบันทึกผลค่ะนักเรียน หลังจากที่วาดเสร็จค่ะลำดับต่อไปนักเรียนจะต้องนำต้นเทียนไปทำอะไรเอ่ยจำได้ไหม ใช่แล้วค่ะเอาไปแช่ในน้ำแดงวิธีทำนะคะให้นักเรียนนำน้ำแดงที่เตรียมมาค่ะเทใส่แก้วหรือว่าบีกเกอร์ที่นักเรียนมีนะคะโดยเทประมาณครึ่งแก้วค่ะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนนำต้นเทียน ใส่ลงไปในแก้วค่ะโดยทิ้งไว้30 นาทีค่ะ นักเรียนบางคนนะคะ อาจจะมีเวลาไม่เพียงพอนะคะด้วยข้อจำกัดเกี่ยวกับเวลาให้นักเรียนแช่ทิ้งไว้ตามเวลาที่มีแล้วสังเกตว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเสร็จแล้ววาดรูปต้นเทียนหลังจากแช่น้ำแดงค่ะวาดรูปไว้แต่ยังไม่ต้องระบายสีนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราจะกลับมาระบายสีพร้อมๆกันในห้องเรียนค่ะ สำหรับต้นเทียนของนักเรียนที่แช่ไว้นะคะ ก็ให้แช่ไว้ต่อไปนะคะถึงแม้ว่าเราจะกลับมาดูผลที่ห้องเรียนแต่ก็ยังต้องแช่ไว้ให้นักเรียนไปสังเกตผลในช่วงเวลาเลิกเรียนค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับต้นเทียนของนักเรียนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
นักเรียนทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูมีผลการทำกิจกรรมมาให้นักเรียนได้ดูด้วยนะคะว่าผลการทำกิจกรรมของคุณครูนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูผลการทำกิจกรรมของคุณครูกันเลยค่ะ มาดูผลการทำกิจกรรมของคุณครูกันนะคะว่าหลังจากที่เรานั้นแช่ต้นเทียนในน้ำสีแดงแล้วนะคะผลการทำกิจกรรมของเราเป็นอย่างไรนะคะนักเรียนลองสังเกตที่ต้นเทียนของคุณครูนะคะเดี๋ยวคุณครูนั้นจะหยิบต้นเทียนออกมาวางให้นักเรียนได้สังเกตกันนะคะ คุณครูขอซับน้ำสีแดงออกก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะคุณครูจะใช้แว่นขยายนะคะส่องให้นักเรียนได้ดูนะคะว่าแต่ละส่วนของต้นเทียนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะหลังจากที่เราแช่น้ำสีแดงแล้วนะคะนักเรียนดูที่รากก่อนเลยนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ ที่รากเนี่ยก็จะมีน้ำสีแดงอยู่ใช่ไหมคะ ไปดูที่ลำต้นกันนะคะคุณครูจะเลื่อนให้ดูที่ลำต้นนะคะ คุณครูจะค่อยๆเลื่อนให้ดูนักเรียนลองสังเกตที่ลำต้นนะคะนักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ ที่บริเวณลำต้นนั้นก็จะมีน้ำสีแดงอยู่เช่นกันนะคะ มาดูที่ใบนะคะมาดูที่ใบ นักเรียนลองสังเกตที่ใบนะคะใบของต้นเทียนนะคะก็จะยังคงมีน้ำสีแดงอยู่เช่นเดียวกันนะคะ แต่นักเรียนลองสังเกตดูดีๆนะคะว่าน้ำสีแดงที่อยู่ในต้นเทียนนั้นนะคะจะไม่ได้อยู่ในทุกๆส่วนของต้นเทียนนะคะตัวอย่างเช่นลองดูที่ใบของต้นเทียนเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าบางส่วนนั้นจะยังคงเป็นสีเขียวอยู่เห็นไหมคะ และน้ำสีแดงเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในบางส่วนของใบเท่านั้นนะคะไม่ได้เข้าไปอยู่ในบริเวณใบทั้งหมดนะคะลำต้นและรากก็เช่นกันค่ะ และนี่นะคะคือผลการทำกิจกรรมของคุณครูนะคะนักเรียนที่ยังไม่ได้บันทึกผลหลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้แช่น้ำสีแดงแล้วนะคะ ยังไม่ได้ระบายสีก็เดี๋ยวหลังจากนี้ให้นักเรียนระบายสีนะคะจากที่คุณครูให้นักเรียนสังเกตผลของคุณครูได้ค่ะซึ่งถ้าของนักเรียนนั้นผลอาจจะยังสังเกตไม่ชัดเจนนะคะนักเรียนก็ตั้งทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะและเดี๋ยว หลังจากจบชั่วโมงเรียนนะคะหรือในตอนเย็นนักเรียนก็กลับมาสังเกตผลของนักเรียนอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ นักเรียน ได้ดูผลได้สังเกตผลแล้วเดี๋ยวเราไปอภิปรายผลการทำกิจกรรมกันต่อค่ะ ได้ดูผลการทำกิจกรรมแล้วนะคะเรามาอภิปรายผลการทำกิจกรรมกันค่ะคุณครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนนะคะถามว่าลักษณะภายนอกของรากและลำต้นของต้นเทียนก่อนที่เราจะแช่น้ำสีแดงเป็นอย่างไรคะ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบจากคุณครูตาลกันค่ะ คุณครูตาลค่ะลักษณะภายนอกของรากและลำต้นของต้นเทียนก่อนที่จะแช่น้ำสีแดงเนี่ยเป็นอย่างไรคะ
ข้อนี้ตอบง่ายมากเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเราได้สังเกตไปแล้วนะคะสำหรับลักษณะของรากและลำต้นของต้นเทียนก่อนแช่น้ำแดงนะคะ บริเวณรากเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเส้นค่ะ สีน้ำตาล ส่วนลำต้นนะคะจะมีลักษณะกลมแล้วก็สีเขียวใสค่ะคุณครูจิน
ซึ่งนักเรียนนั้นก็ต้อง บันทึกผลนะคะ โดยการวาดรูปออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ระบายสีให้ตรงกับที่ตนเองเห็นเลยนะคะ
เราไปดูที่คำถามต่อไปนะคะ คำถามต่อไปคำถามนี้เราจะถามว่าอะไรคะคุณครูตาล
นักเรียนค่ะคำถามต่อไปคือ หลังจากแช่รากของต้นเทียนนะคะ ในน้ำสีแดงเป็นเวลา 30 นาที เกิดอะไรขึ้น และเพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นคะ
ที่นักเรียนได้สังเกตผลของคุณครูไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่า ทั้งรากลำต้นและใบของต้นเทียนนั้นนะคะ ก็จะมีน้ำสีแดงอยู่ค่ะ ซึ่งมันก็มาจากการที่ต้นเทียนนั้นนะคะ ดูดน้ำขึ้นไปนั่นเองนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าบริเวณรากและลำต้นและใบนะคะ ก็จะมีบางส่วนที่มีสีของสีแดงนั้นติดอยู่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
คุณครูมีคำถามนะคะ ถามว่าลักษณะของรากและลำต้นของต้นเทียนก่อนและหลังการแช่รากในน้ำสีแดงแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรคะ
สำหรับลักษณะของรากและลำต้นของต้นเทียนนะคะ ก่อนแช่กับหลังแช่เนี่ยจะแตกต่างกันค่ะนักเรียน ก่อนแช่นะคะ จะไม่มีน้ำสีแดงอยู่บริเวณรากลำต้นแล้วก็ใบของต้นเทียนค่ะ แต่พอหลังแช่ค่ะ จะมีน้ำสีแดงอยู่ที่บริเวณรากลำต้น แล้วก็ใบของต้นเทียนค่ะนักเรียน แล้วน้ำสีแดงเคลื่อนที่เข้าสู่รากและลำต้นได้อย่างไรคะ
รากและลำต้นของต้นเทียนนะคะ หรือต้นพืชอื่นๆทุกต้นเลยนะคะ เขาจะดูดน้ำเข้ามาค่ะ เขาก็จะดูดน้ำจากนั้นนะคะ เขาก็จะยังส่งต่อไปยังส่วนต่างๆของต้นเขานั่นเองนะคะ อย่างต้นเทียนนะคะ รากก็จะดูดน้ำขึ้นมานะคะ แล้วก็ส่งต่อไปยังส่วนต่างๆของต้นเทียนนะคะ ซึ่งถ้าตอนนี้อย่างตัวอย่างในรูปคุณครูเป็นพืชที่เขาอยู่ในดินใช่ไหมคะ เขาก็จะมีการดูดน้ำเช่นเดียวกันค่ะ ดูดน้ำขึ้นมานะคะ โดยรากนั้นเป็นผู้ทำหน้าที่ในการดูดน้ำขึ้นมา แล้วก็ส่งต่อไปยังลำต้นแล้วก็ใบนะคะ และเขาจะไม่ได้ดูดแค่น้ำเท่านั้นนะคะ เขาจะยังดูดธาตุอาหารขึ้นมาพร้อมๆกันด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ คุณครูจินคะ แล้วทำไมวันนี้เราต้องใช้น้ำสีแดงคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้น้ำสีอะไรก็ได้ค่ะจะเป็นน้ำสีเขียวก็ได้น้ำสีฟ้าก็ได้นะคะแต่ที่เราใช้น้ำสีแดงเพราะว่าเราต้องการให้นักเรียนนั้นเห็นผลนะคะการทำกิจกรรมได้ชัดเจนนั่นเองค่ะถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนสีของน้ำเป็นน้ำเปล่าใสๆหรือสีอื่นนะคะรากของต้นเทียนก็จะยังคงดูดน้ำขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะเพียงแต่เราอาจจะสังเกตผลไม่ชัดเจนเท่านั้นเองค่ะ น่าจะตอบแล้วนะคะคุณครูตาลคะสรุปว่ารากและลำต้นเนี่ยทำหน้าที่อะไรและเราทราบได้อย่างไรคะ
ในส่วนของรากค่ะ จะทำหน้าที่ในการดูดน้ำนะคะ จากดินเข้ามาสู่รากค่ะ ซึ่งเขาไม่ได้ดูดแค่น้ำคุณครูจินบอกว่าดูดธาตุอาหารด้วยนะคะ ส่วน ลำต้นค่ะลำต้นเขาก็จะรับน้ำนะคะทำหน้าที่ลำเลียงน้ำจากรากเนี่ยไปยังส่วนต่างๆค่ะ ซึ่งเราทราบได้จากการมองเห็นน้ำสีแดงที่เคยอยู่ในแก้วเนี่ยมาอยู่ในรากแล้วก็ลำต้นของต้นเทียนนั่นเองค่ะ
และนี่นะคะก็คือหน้าที่ของรากและลำต้นนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าคุณครูนั้นสรุปผลการทำกิจกรรมได้ว่าอย่างไรค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูสรุปผลได้ว่ารากของพืชนะคะทำหน้าที่ดูดน้ำและธาตุอาหารขึ้นมานะคะแล้วก็ลำเลียงไปยังลำต้นค่ะลำต้นนั้นนะคะก็จะทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและธาตุอาหารที่ได้รับมาจากรากนะคะไปยังส่วนต่างๆของพืชนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ นี่ก็เป็นผลการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ
เป็นไงครับนักเรียน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแรกนะครับ เกี่ยวกับหน้าที่ของรากและลำต้นของพืชนะครับ ถ้านักเรียนดูตั้งแต่ต้นจนจบครูเชื่อว่านักเรียนสามารถทำใบงานได้แน่นอนนะครับ แล้วก็คอยติดตามคลิปที่2นะครับ หน้าที่ของรากและลำต้น ในคลิปที่2สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบ การบันทึกเป็นแค่นี้นะครับ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำใบงานนะครับ